ปีฉลู คนปีมะโรงถือว่าเป็นปีชงร่วมครับ เรียกว่าปีเฮง หมายความว่าเป็นปีที่จะได้รับผลกรรมจากในอดีต ซึ่งการชงจะมีผลอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อได้ขึ้นว่าเป็นปีชงครับ การ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อได้ขึ้นว่าเป็นปีชงครับ การชงร่วมของคนที่เกิดปีมะโรงจะส่งผลให้คนที่เกิดปีมะโรงเกิดอาการติดขัดครับ มีอุปสรรคเกี่ยวกับด้านการงานและด้านการเงิน บางท่านจะมีปัญหาเกี่ยวกับด้านครอบครัวและเรื่องความรัก แต่หลักใหญ่ๆครับ ปัญหาจะมาจากกรรมเก่าของคนที่เกิดปีมะโรง เมื่อกรรมเก่าของท่าน สาเหตุมาจากด้านการเงิน ปัญหาของท่านจะเกิดเกี่ยวกับการเงินครับ ปัญหาของท่านกรรมเก่า ที่ส่งผล ว่าท่านได้ไปเอาเปรียบใครมาก่อนครับ จากเรื่องใดๆ เรื่องนั้นก็จะตามมาหาท่าน ในช่วงที่เป็นปีชงนี้ แต่สำหรับบางท่านครับ อาจจะเป็นการชงดี และส่งเสริมให้คนที่เกิดในปีมะโรง ในบางราศีนะครับ อาจจะเกิดความร่ำรวยได้เลยครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่คือคำทำนายดวงของคนที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีที่เกิดอยู่ในปีนักกษัตริย์มะโรงครับ พร้อมทั้งวิธีการแก้ชง และวิธีการเสริมดวงให้ด้วยครับ เริ่มจากชาวราศีเมษที่เกิดในปีนักษัตริย์มะโรง ปีนี้ครับ เรียกว่าจะติดขัดเกี่ยวกับด้านการเงินนะ การเงินจะไม่ค่อยดี มักจะมีปัญหา มิควรที่จะลงทุน เพราะการลงทุนของท่านครั้งนี้ อาจจะเกิดการขาดทุนได้ การเงินไม่ค่อยดีครับในปีนี้สำหรับบางท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับคดีความที่มาจากเรื่องการเงินครับ แต่การงานของคนราศีเมษยังอยู่ในทิศทางที่ดีและมั่นคงนะครับ เรียกได้ว่าการงานของท่านยังพอที่จะพึ่งพาได้ แต่ในบางท่านนะครับ ในปีนี้มีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายครับ หรือย้ายสถานที่การทำงาน โดยเฉพาะ คนที่เกิดในปีมะโรงที่เกิดในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า มาถึงด้านความรักของคนที่เกิดปีมะโรงครับ เรียกได้ว่าในปีนี้ยังรักกันดีครับ และยังช่วยเหลือกันดี แต่ในบางคู่นะครับ ยังมีเกณฑ์ที่ต้องห่างกันบ้าง ด้วยสาเหตุต่างๆนานา สุขภาพครับ เรียกได้ว่าแข็งแรงดี มีโชคเพียงเล็กน้อยนะครับ ดังนั้นการเสี่ยงโชคอาจารย์แนะนำว่ามิควรที่จะลงทุนมากนะครับ วิธีการแก้ชงนะครับ แนะนำให้ไปไหว้เทพเจ้าไถ่สวยเอี้ยะ ตามวัดจีนทั่วไป หรือบริจาคโลงศพนะครับ ชาวรา